我们来看练习选择正正确答案นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง我生日那天爸爸送给我了几จุดจุดจุด小金鱼我生日那天เนาะก็คือว่าวันเกิดฉันวันนั้นน่ะนะ วันเกิดฉันวันนั้นเนาะ我生日那天วันนั้น วันเกิดฉันวันนั้น พ่อส่งเกยวอส่งก็คือส่งใช่ไหมส่งให้ก็คือเอาอะไรให้เราอะค่ะเกยวอเลอจีจุดจุดจุดเฉียวจินหยีจินหยีคือปลาทองค่ะเสี่ยวแปลว่าเล็กหรือน้อยใช่ไหมก็คือไอ้เจ้าปลาตัวเจ้าปลาทองตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้สิ่งที่เป็น keyword ก็คือคำว่าเฉียวจินหยีเราจะต้องดูว่าปลาเนี่ยค่ะ มันควรใช้ลักษณะนามตัวไหนเนาะคราวนี้คำว่าโถอะค่ะ มันมักจะใช้กับวัว เขียนข้างบนดีกว่า มักจะใช้กับวัว ควาย หรือหมู ส่วนเกอร์ก็คือได้หมดเนาะแบบอันชิ้นอะไรประมาณนี้แต่เกอร์ไม่ค่อยเอามาพูดเกี่ยวกับสัตว์เท่าไหร่ แล้วก็ผีมักจะใช้เกี่ยวกับพวกม้าพวกลาอะไรต่างๆเนาะแล้วก็เถียวตรงนี้แหละค่ะ ก็คือจะใช้กับปลาเนาะจีเถียวก็คือหลายตัวนั่นเองนะคะ ปลาหลายตัวเนาะอันนี้ก็คือ keyword ต่อมาข้อที่สองค่ะ墙上挂着一จุดจุดจุด宋代的山水画墙上ก็คือบนผนัง หรือบนกำแพงอะค่ะ กว่าเจอก็คือกว่าในที่นี้แปลว่าแขวนเนาะแต่คำว่าเจอก็คือเหมือนกับว่าเป็นในเรื่องของไวยากรณ์นะคะ ว่าจะต้องมีตัวเจอมามาขั้น ก่อนที่เราจะพูดในเรื่องของตัวเลขเนาะว่าอี้อะไรจุดจุดอะไร คราวนี้ก็คือลักษณะนามก็คือภาพวาดนะคะหนึ่งหนึ่งอะไรดีเนาะก็คือเรามาดูกันเนาะคำว่าฟู่ข้อนี้นะคะเราจะเลือกตัวนี้ ถ้าฟู่ตัวนี้เราจะใช้กับพวกต่างหู นะคะ พวกต่างหูเราจะใช้เป็นตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวฝูตัวเนี้ยค่ะ เราจะใช้กับภาพวาด ส่วนจางมันแปลว่าแผ่นเหมือนกัน แต่ว่าอืมมันจะไม่ค่อยได้ใช้กับตัวเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจางก็คือแบบใช้กับกระดาษแผ่นกระดาษทิชชู่อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นภาพวาดมันจะเป็นแบบเหมือนภาพวาดหนึ่งผืนนะเนาะ หนึ่งผืนใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเพี้ยนก็คือแผ่น ดังนั้นในตรงเนี้ยมันอาจจะแปลว่ารูปหรือแปลว่าหนึ่งผืนก็ได้นะ แบบภาพวาดหนึ่งผืนใหญ่อะไรประมาณเนี้ย เนาะก็เลยเราจะเลือกข้อที่สองนะคะ ภาพวาดอะไรเมื่อกี้ลืมอธิบายเนาะ ว่าค่ะมันคือภาพวาดชานฉุยก็คือภาพวาดของภูเขา แล้วก็ฉุยก็คือน้ำ สมัยไหนก็คือยุคใต้ค่ะคำว่าซ่งใต้ก็คือสมัยราชวงศ์ซ่ง สมัยราชวงศ์ ซ่งนั่นเองเป็นภาพวาดของราชวงศ์ซ่งก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สาม远处的田里有几จุดจุดจุดหนิวอ่าข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเนาะหนิวแปลว่าวัวหรือควายใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ก็จะตอบข้อที่หนึ่งได้ เอ้ย จะตอบคำว่าโถได้เลย ดังนั้นก็เลือกข้อสามได้เลยค่ะ ว่าใช้กับวัวหรือควาย เนาะข้อสามกับข้อ หนึ่งจะคล้ายๆกันนะคะ